ເຂົ້າລະບົບກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ອັນນ່າ.
สบายดี สบายดีเวียงจันทน์ค่ะ ทั้งเวียง ทั้งภาษาไทย ภาษาลาว <laughs> วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ไฮเทคค่ะ ไฮเทค ไฮเทคมอลล์ ที่นี่ก็เหมือนเมืองทองธานีบ้านเราอะนะคะ บ้านเราเมืองทองธานีนะ แอร์เย็นมากเลย แอร์เย็นต้องหาผ้าห่มมา ตรงนี้ร้อน ร้อนมากเลยนะ ต้องอยากจะเย็นต้องไปนั่งตรงนู่น แต่ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะคะ เพราะว่าไฟก็เยอะเนาะ แล้วก็มันเป็นโดมสูง แอร์ก็ไม่ไหวอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำกิจกรรมอะไรก็คงจะไม่มีปัญหานะคะ แต่อีฉันค่ะ ดิฉันกำลังทำกิจกรรมอยู่นะคะ <laughs> กิจกรรมอะไรใช่ไหม นี่ไงคะ นี่ค่ะ <coughs> กิจกรรมกิน กิน เออ นั่นแหละค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทานข้าวกับเอื้อย กับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะคะ
ขาว น้องเอาแก้วมา เขาจะได้เชียวให้
อันนี้ไม่ต้องบอกเขาละค่ะ เศรษฐีเมืองลาว เนี่ย วันนี้ของเรามีอะไรบ้างคะ
มีโชคดีแล้วมาพ้อเศรษฐี
นี่ค่ะ ใช่ ก็มาพ้อเศรษฐีเมืองลาว ตำบักหุ่ง โอ้ย แต่แซ่บเด้ ปลาร้าเนี่ย ใช่ แกงหน่อไม้
ผู้ดีบ่ได้กิน
ไม่ทานผักขา ไปบอกเขา เดี๋ยวหนูบอกให้แป๊บเดียว มาค่ะ มาทานกันต่อ เมื่อกี้วิ่งไปบอก เอื้อยก็ไม่ทาน ชะอม ผักขาที่นี่ชะอมบ้านเรา ส้มหมูค่ะ ส้มหมู จะฝากบอกกับเพื่อนๆ นะคะว่า เพื่อนๆ หมู่เฮาทั้งหลายนะคะ ว่าถ้าใครที่ไม่ทานเนื้อ มาเมืองลาวก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าที่นี่เขาทานเนื้อกัน น้ำซุปอ่ะ เขาสามกษัตริย์เลย ผสมรวมกันหมดเลย ประมาณอย่างเงี้ย อันนี้ยังหลงเลย คิดว่าเป็นหมูตุ๋น แต่ที่ไหนได้ เอาเข้าปากกลายเป็นเนื้อวัว
เนื้องัวนี่เห็นแต่กรุงเทพบ่กินนะ บ่ลาว อีสานลองเบิ่ง
แต่อันเนี้ย
เนาะ ดิบๆ ดิบๆ
หมู
หมูยังเฮ็ดลาบดิบ
อีสาน เขตอุบลนี่นะ
ร้อยเอ็ดนะ
ร้อยเอ็ด เพชร
จะบ่ย้าน
เบิด
เขาทานหมดอะค่ะ เขาทานหมด
มีแต่กรุงเทพบ่กิน คนกรุงเทพจะไปกิน กินลาบ เพราะว่าคนอีสานมันลาวเนาะ กินแน่นอนแหละ
มันเฮ็ดส้มอยู่นี่ คำ 6,000 นี่ คำบักใหญ่
6,000 บาท
นี่มันเขียนเลยนะ 6,000 กีบ
ได้ส้ม โอ้ ก็โอ๊ตเหรอ มันหลายกว่านั้น มันเป็น
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง
ไปร้านค้าอยู่อุบล โอ้ มัน ถ้างัวมันซอยซี้น ซอยตับดิบๆ ไปทาโลด นั่น กิน 80%
เชื่อไหม
คนไทยกิน 80% มีแต่ 20% คนบ่กินงัว
เชื่อไหมคะว่า จะใครก็ได้ตำอร่อยหมดค่ะ อร่อยไม่อร่อยนะ พอมาลงครกมาอะ มันอร่อย มันแซ่บหมดเลยอะ เพราะอะไร ปลาร้าอร่อยมาก
คนกรุงเทพฯ ก็บ่กินได้บ่เลย
ปลาร้าประเทศไทยสู้ไม่ได้จริง
กินแล้วต้องส่งกินได้
ก็บ่ได้กินต้องส่ง กินแล้วปวดหัวตลอด
กินหยัง กินหยัง บ่มี บ่มี บ่มี
อันใหญ่ๆ นะ
แคบหมูบ้านเราค่ะ คือกัน
บ่มี กินน้ำจะพูดนะ บ่ได้เอานะ บางนะ
แคบหมู ไม่ใช่แคบวัว
เออ มันบ่มีแน่นอน
คนที่นี่นะคะ ต้องมีตะเกียบ ภาษาลาว ไม้ทู
ไม้ทูคือหนึ่ง สอง
อ๋อ ไม้ทู่ ไม้ทู่ ไม้ทู่
ไม้คู่ มันเป็นไม้คี่
อ๋อ ไม้คู่ อ๋อ ไม้คู่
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 ไม้คู่ ไม้คู่
วันคู่ สอง
ไม้คู่ บ่ใช่ไม้ขี่ ยากๆ เนาะ ขาตั้งกล้องก็ไม่มี <laughs> ยาก
มีอันบอนเนี่ยนะ หมกบอน
ของแต่เมื่อวานเอื้อย
เออ เมื่อวานมาบอก
ใช่ เดี๋ยว
หมกบอนนี่ดิ
มาเอาของแต่เมื่อวานนะ เขามาวางเอาไว้
เอาซิมอันหนึ่งก่อน
มันบ่เฮ็ดแต่เมื่อวานเนี่ยก็กินบ่ได้เลยนะ ต้องแน่แต่เมื่อวาน โอ้ย อันนี้กุ้มเป็นอันนี้ อุ่นบ่คือบ่อุ่น
ของมาวาง มันเสียไหมอะ
บ่เสีย บ่มีผู้ลักน่ะ
หมกบอนคืออะไร
บอนกินแต่คันปากนะ บอนกินเข้าไปคันปาก
อ๋อ บอนบ้านเราเหมือนกันแหละ
คือกัน แต่ว่าเฮาเฮ็ดแล้วนี่มันบ่คัน บอนดิบกินแต่คันปาก
หนูพี่ไม่ต้องกินก็คันปากอยู่แล้ว
ฮะ
อุ่นก็ได้
ไม่ใช่คันปากนะคะ ปากคัน
อุ่นบ่คือบ่อุ่น อุ่นหน่อยหนึ่งบ่ บ่อุ่นดอก
เว็บหั้นนะ
เว็บ เว็บ
เว็บหน่อยหนึ่ง
นี่ นี่ คืออะไรรู้ปะคะ
ว่าบอน นี่ บอนดิบๆ หั่น บ่ว่าแต่คันหรือปลาย ปลายยังก็ถือกันเมื่อคันเนาะ
เต็มหน้าเลย
พี่ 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 เบื้อง
โดย บ่ใส่ผักกาด แต่ว่าบ่มีขะแยง <laughs> ขะแยง
นี่เห็นไหม
เพิ่นลืมซื้อมาให้
บ่มีอีตูอีตาบ่ค่ะ
ตัวนี้บนนั่นบ่ ใส่ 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 นี่
เอา
เลยบ่แกงเนาะ
แต่ว่าเราใส่แต่พวกเห็ดพวกนั้นให้เลย
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
ขออันนี้สามสี่ถ้วยได้บ่ คุณสิตัก
ขอแต่ถ้วย
ได้แล้วบ่
โดย
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
เอาบ่มี เอาบ่มีหยัง ตักใส่จอกนี่ เออ กินใส่จอกสบายกว่า
เพราะว่าถ้วยอันนี้มันแพงเท่าไหร่ใบละพัน
ตักใส่จอกหั้นนะ ตักใส่จอกหั้น
แต่ว่าจานพวก
ตักใส่จานโลด
เด้นี่
ตักใส่จานเลย
เออ ตักใส่ ได้ ได้ ได้
นี่นะ
เออ โดย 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 แหละ
อันตัวนี้เขาจดอยู่นี่นะเด้อ พวกอันของซูซี่เดย์กับของ
เออ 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 ให้เขาจดอยู่หั่น
ครับ
เหื่อแตก
ฮ้อนเนาะ
ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอะ
บ่ได้ไปกินลำเฮือน เป็นกินกล่องก็ได้เนาะ บ่ ไปกินเป็นลำเฮือน ได้กินกล่องก็แซ่บเลย มื้อนี้โชคดีเลย มีสปอนเซอร์กินเลี้ยงเขา
ที่โยกเยกเอ่ยอ่ะ โต๊ะมัน
6 โมงถึงเวลา
โต๊ะมันกระต้องกระแตงกระต้องกระแตง
กินหรือบ่ กินบ่
มาเมืองลาวอ่ะ ต้องรู้จักวิธีการกินการอยู่ทุกคนนะคะ ของที่นี่เขา เพราะฉะนั้นแล้วก็ อุ้ย แล้วก็ค่อยๆศึกษาไปค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีใกล้เคียงบ้านเรา บางอย่างก็นิดเดียวค่ะ
แกงหน่อไม้แซ่บๆ แม่
บ้านพี่เมืองน้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวหนูพิมพ์ขอรับประทานอาหารกับเอื้อยๆเขาก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงก็ไม่สะดวกที่จะถ่ายคลิปนั่งคุยกัน เพราะว่าโต๊ะมันโยกเยกเอย มันน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคออยู่เนี่ย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะ หนูพิมจัดให้ค่ะ จัดให้ที่วังลาวนะคะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีเด้อ เฮเด้อ